ช่องสาวอรบ้านนานะคะ เว้านัวหัวม่วนกันคือเก่านั่นล่ะค่ะ ไปข้างนอกมา ไปข้างนอกมาก็เลยมาสายแน่เนาะ มาสายหน่อยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ ฝีมือแม่ ฝีมือแม่ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับจ้า ยินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ <laughs> นอดีจ้า น้องออน น้องโอม สวัสดีค่ะ พี่เปียก ยินดีต้อนรับนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ โอ้ย ข่อยไปทางนอกมา เดี๋ยวใส่เสื้อให้นะคะ ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับด้วย <laughs> องค์ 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 มาสั่นนาโคก สาวอ่อน สาวอ่อน มาสั่น ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีทุกบ้านทุกช่องนะคะ เอา ข่อยใส่แล้วคือบ่ได้เนาะ บาดเนี่ยข่อยใส่แล้ว เอา <laughs> ใส่แล้วคือบ่ได้เนาะ สวัสดีนาโคกน้องจีกจากน้องคนรักนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ สาวอ่อนมาช้ามื้อนี้พี่น้อง สาวอ่อนมาช้าไป ยินดีต้อนรับนะคะ เดี๋ยวพี่เปียกเจ้าอย่าฟ้าวไปเด้อพี่เปียก เดี๋ยวนะพี่เปียกนะ พี่เปียกลงมาหน่อยพี่เปียก สาวอ่อนล่างประแจ เว้านัวหัวม่วนกันคือเก่านั่นละ <laughs> พี่เปียกอย่าเพิ่งไปนะคะ เออ มาเว้านัวหัวม่วนกันดู เฮาหมุนบ่เห็นกัน สวัสดีปีใหม่นะคะ ไม่ได้เห็นองค์หลายวันเลย ตอนนี้ยังไม่มีใคร โอ้ เสือเย็น เสือเย็น ยินดีต้อนรับนะคะ เสือเย็น ขอบคุณมากมายนะคะ บ่แม่นหยังดอก สาวออนสอนนั่น สอนลูกชายล้างประแจ มันก็เลยได้ล้างอีกนั่นนะ ขออภัยเด้อ น้องโคตรรักจากพี่เสือเย็นนะคะ เด้อ อย่ามาใกล้ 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 <laughs> ไล่ไก่ <laughs> สวัสดีทุกคนทุกท่านเด้อ สวัสดีทุกคนทุกท่าน สวัสดีปีใหม่เด้อ สวัสดีปีใหม่ 18 ล้านดวงตานะคะ อยู่กับสาวอรบ้านนานะคะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ <laughs> คุณชมพู่น้อย ยินดีต้อนรับคุณชมพู่น้อยด้วยนะคะ สาวออนไม่ได้เห็นหน้าสาวออน 4 นาทีก็มี ไม่ เพิ่งคืน สาวออนมาสั่นจากไอ้เสือเย็น อ่ะ อันนี้เป็นช่องใหม่ของสาวออนกับไอ้หนวดเด้อพี่น้องเนี่ย สาวออนกับไอ้หนวด สวัสดีทุกบ้านทุกช่องนะคะ เนี่ย สาวออนกับไอ้หนวดเนี่ย ฝากด้วย <laughs> เออ สาวออนกับไอ้หนวด เปิดช่องใหม่อีก เห็นเพิ่นฮิตกัน เว้านัวหัวม่วน ไอ้เปียกลงมาแหม ไอ้เปียก เออ ลงมาให้หัวนะ เออ สวัสดีค่ะ เสือเย็นจากคุณชมพู่น้อยนะคะ ขอบคุณมากมาย บ่าวสุวรรณขยันแท้ว่าซั่น ขยันหยัง ขยันหยัง น้องละ เบิ่งเพิ่น อุ้ย มาบอกเคล็ดลับแหน่เด้อ มาบอกเคล็ดลับแหน่เด้อ บ่าวสุวรรณคนดังนะคะ กี่ล้านแล้วน้องชาย น้องบ่าว กี่ล้านแล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ โอ้ย สะอ่อนบ่าวสุวรรณ ดวงดีคัก บอกได้เด้อ บอกได้เด้อ <laughs> ชมพู่น้อยก็เย่ๆ อยู่นะคะ อย่ามาหัว อย่ามาหัวบ่าวสุวรรณเจ้า เออ 70 กว่าล้านแล้วครับ นาน เห็นบ่ แต่ก่อนก็ไปงมอยู่แต่หม่องนั่น ดีใจนำเด้อล่ะเอ้ย น้องบ่าวของเอื้อย 70 กว่าล้านแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวสุวรรณ เออ เพิ่นปัง ไปดูแนวทางได้นะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ หวัดดีหลังปีใหม่ ขอให้น้องออนสุขสดใสดังใจหวัง คิดสิ่งใดขอให้สมใจนาง จงตั้งไว้ใส่ในทุกเดือนขอให้มีความสุขตลอดปีนะน้องออน ขอบคุณหลายๆอ้ายไซขอบคุณสาธุสาธุ สาธุขอบคุณหลายๆอ้ายก็คือกันนั่นล่ะอ้ายเปียก ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองเนาะ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทุกท่านทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ น้องโคราก็สู้ๆนะมาสั่นบ่าวสุวรรณ70 ล้านแล้วนะคะ ทุกคน สาวอ่อนบ้านนายังไปบ่ฮอดไซเลย อยู่นี่ <laughs> น้องบ่าวเพิ่นดีใจนำเพิ่นเนาะ70 กว่าล้านน่ะไม่ใช่น้อยนะคะ เพิ่นปังเนาะหลายคลิปมากเลย ขอบคุณ50 ล้านดวงตานะคะ8 ล้านดวงใจที่อยู่กับสาวออนบ้านนานะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ด้วย สาวอ่อนช่วงนี้ก็อยากยากแน่ไปยังบ่ทันถึงอนาคตน้องเจี๊ยแก้วไปฮอดไซได้แล้วบ่ แค้นได้มาเป่าหรือยัง คุณภากรสวัสดีครับประสานขอบคุณมากมายนะคะ คุณภากร ยินดีต้อนรับนะคะ <laughs> เว้านัวหัวม่วนกันคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียสอีหยัง ขอบคุณเลิฟเก้าจากคุณภากรด้วยนะคะ ได้แล้วจ้าอื้อดีใจน้ำได้สั่นล่ะ เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ได้คือเก่าเพิ่นให้อยู่แล้ว เพราะว่าเขามาสมัครเป็นพนักงานเนาะเป็นพนักงานของเพิ่นเพิ่นก็ให้ทุกคนนั่นล่ะ อยู่ที่ความขยันหรือว่า อีหยังก็คอนเทนต์ของเฮาเบิ่งบ่าวสุวรรณเพิ่นทิ้งไปตั้งนานเพิ่นเข้ามาเพิ่นแตก70 ล้าน70 กว่าล้านแล้ว เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ไปเบิ่งตัวอย่างเพิ่นก็ได้นะคะ สาวอ่อนเฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดคือเพิ่นน่ะ อีหยังแน่ดอกเฮ็ดไปตามประสางูงูบาบานั่นล่ะ เขาเพิ่งเข้ามาอีกนะ เมื่อก่อนเขาก็ไปอยู่นู่น แล้วเขาก็กลับมา พอกลับมาคราวนี้เขาดังเปี้ยงเลย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ คอมเมนต์ข่อยค้างบ่พี่น้อง คอมเมนต์ข่อยค้างบ่ เออ ไอ้เปียก ไอ้ มุงหลังคาให้สาวอ่อนกับบ่าวบุญหนวดได้เด้อหั่นน่ะ เออ สาวอ่อนกับบ่าวหมวดหนวดเปิดบ้านใหม่แล้ว ขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์สาวอ่อนกับบ่าวหนวดก็อ้าปากจางปางมานะคะ เมื่อวานได้190กว่าเหรียญนะพี่วสันโบ้ยได้กี่พันแล้วน้องบ่าวได้กี่พันแล้ว ประมวลแล้วหรือยัง อันนี้จะง่ายนะประมวลแล้วเขาคือขึ้นเลยวันที่21ชื่ออะไร นั่นเด้ข่อยกับปักหมุดไว้เห็นเด้ เออ ไอเปียก น่ะสาวออนกับบ่าวหนวดนะข่อยปักหมุดไว้เจ้าไปจุยเจ้าอย่าไปกดหน้าข่อยเด้อ มีผู้ลังคนมากดหน้าข่อย เฮ็ดจั่งใดก็เข้าช่องข่อยบ่ได้แหม อ่ะ กดตรงที่สามจุดไข่ปลานะ เออ ประมวลเรียบร้อยแล้วครับ ว่าซั่น ได้เท่าไหร่น้องบ่าว ได้เท่าไหร่ เออ ได้เท่าไหร่ ได้กี่พัน อุ้ย 70 กว่าล้านไม่ใช่น้อยนะคะ เนี่ย น้องบ่าวเพิ่นเก่ง บอกไม่ชื่ออะไร สาวออนกับบ่าวหนวดจ้า <laughs> นัชชา ทักทาย ทักทายนัชชานะคะ คุณนัชชาหรือว่า เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ ใส่ไปแก่ให้ก่อน นี่ก็บ้านใหม่นะเนี่ย เพื่อนกันเนี่ย พี่น้องกันเนี่ย นัชชาเนี่ย เออ 10 วันแรกได้ โอ้ 800 กว่า สุดยอดเลยน้องบ่าว เป็นกำลังใจให้นะ โอเค รอแป๊บประสัน รอหันตัว เพราะว่าสาวอ่อนเปิดไมค์เด้ ปักหมุดไว้อยู่นะอ้าย ปักหมุดไว้อยู่หั่นนะ ป๊าด เพิ่งทำได้ 3 วัน เดือนนี้ได้ 500 กว่าแล้วครับ ประสัน ประมวลแล้ว แล้วมาเฮ็ดใหม่ได้อีกห้าแล้ว โอ้ย เยี่ยมมากเลยน้องชาย น้องบ่าวของเอื้อย <laughs> สุดยอดมาก เวลาตักได้ตักเลย เบ้ย นั่นเห็นบ่พี่น้องเฮา เออ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ น้องบ่าวของเรากำลังปังมากเลยค่ะ นั่นล่ะ พี่ยูเพิ่นก็ให้เนาะ เพิ่นก็ให้ทุกคนนั่นล่ะ แต่ว่าสะออนเพิ่นเนาะจ้า ว่าซั่น นั่นล่ะ น้องบ่าวเพิ่นเก่ง เพิ่นเก่ง คอนเทนต์เพิ่นดีเนาะ เบิ่งเอาไอ้แม่ ไอ้พี่นาโคก ขจรพรหมพิมพ์ สวัสดีครับ เจ้าอาบน้ำไป โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ บ่อาบน้ำจังใดเนาะ โอ้ย งืดหลาย <laughs> ข่อยเห็นเจ้ามาหาข่อยอยู่ประจำเด้เนี่ย คุณขจรน่ะ เออ บ่มีช่องข่อยก็บ่รู้แล้วว่าเป็นผู้น้อยหรือผู้ใหญ่เนาะ <laughs> แม่นไอ้เปียกบ่คือเป็นไผ เจ้าบอกข่อยเด้อ เจ้าบอกข่อยเด้อ คันซั่นข่อยบ่รู้เด้อ <laughs> เออ อุ้ย รถนะ เออ ซนอยู่นี่ล่ะ รถนะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ ขอบคุณ 3 ล้าน 35 ล้านดวงตานะคะ บ่อาบน้ำใส่ <laughs> ไลฟ์สด <laughs> ฝากนัชชาด้วยนะคะ ฝากนัชชาด้วย น้าโคก <laughs> น้าโคก เอาเว้านัวหัวม่วนกันคือเก่าล่ะพี่น้อง อาบแล้วอาบแล้วจ้า คุณขจร คุณขจรจ๋า เจ้าสิพาข่อยไปอาบบ่ เออนัดช้าเพิ่นก็ว่าบ่อาบน้ำก็ไลฟ์สดได้ดอกว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าบ่อาบปากจางปางมาก็บ่ได้หัวเด้อพี่น้อง <laughs> วันนี้เรามาอ้าปากจางปางด้วยกันนะคะ ฉายาสาวอ่อนบ้านนานะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เออ <laughs> โอ้ยเงือดไหลเนาะเดี๋ยวเบิ่งข่อยเข้าไปเบิ่งด้วยนะ โอ้นัดซา เออข่อยยังบ่ทันได้ไปหาเจ้าตัวน่ะเอาไปหานัดซาก่อน <laughs> มานีกับไอ้อู <laughs> สวัสดีค่ะ มานีกับไอ้อู <laughs> ให้เอื้อยหัวก็ล่ะให้เอื้อยหัวก่อน เออมาอาบน้ำกันไล่สด ผู้ตอบรับก็ได้เนาะเอาว่ากันไปคันบ่เว้าก็บ่ได้หัวเด้อ เอาม่วนๆเลยนะเฮา มานีไปอยู่ไสปีใหม่ไปลบอยู่ไสสวัสดีพี่มานีจากน้องโครักนะคะ สวัสดีปีใหม่ทุกบ้านค่ะ จากมานีแล้วก็มานีไปอยู่ไสเฮานี่ลี่กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเด้อ เอื้อยบ่เห็นเจ้าเลยมานีสวัสดีน้องมานีจากคุณชมพู่นะคะ เออ โอ้ยอยากหัวเด้อ แตะกอนข่อย อันนี้คือเป็นบ้านของนนนี่เนาะบ้านนนนี่แต่สาวอ่อนเฮ็ดเป็นช่องใหม่เนาะ เป็นช่องใหม่ก็คือสาวอ่อนกับบ่าวหนวดเด้อพี่น้อง สาวอ่อนกับบ่าวหนวดเนี่ยแต่ก่อนเป็นนนนี่บ่มีผู้ใดรู้จัก เข้าป่าเข้าดงจ้าว่าซั่นหาเจ้าว่าเห็นกันนะจักอีหยังดอกแค่เฮาก็ได้ ปีใหม่วันนี้ <laughs> ยังบ่ทันพ้อกันเลยเนี่ยกับน้องไงบ้านนี้น่ะสวัสดีค่ะพี่ชมพู่จากมาดีกับไออูนะคะไม่รู้ว่าเป็นจังใดเลยเนาะ ไม่รู้ว่าเป็นยังไงไปยังไงมายังไงนะ สาว <laughs> สาวอ่อน ลี่กันอยู่เออ มาอันนี้ก็มาขึ้นผิดเวลาด้วยนะขึ้นผิดเวลา <laughs> ก็สร้างว่าข่อยว่าทันได้เลยมื้อนี้ดอกว่าข่อยก็เลยรีบมาขึ้นเพราะว่าข่อยไปธุระอยู่พี่น้อง อันนี้สาวอ่อนยังบ่ทันได้เว้าก็เว้านัวหัวม่วนกันคือเก่านั่นล่ะคือเก่าคือเดิมเพิ่มเติมคือความเสียงหัวเราะไปหลายหม่องจ้ายากหลายว่าซั่น แม่นอยู่ หลายหม่องอีหลี พี่สาวอ่อนก็ไปหลายหม่อง เริ่มตั้งแต่วันที่ 30นี่แหละ สาวอ่อนบ้านนาน่ะเริ่มนะบ่เคยกินก็กิน เอาจนข่อยไลฟ์สดบ่แม่นได้3มื้อนี่บ่เหรอ2หรือ3มื้อนี่ล่ะโอ้ย <laughs> ปีหนึ่งมีเที่ยเดียวเนาะปีหนึ่งคือปีใหม่เนาะเราก็ต้องฉลองเนาะฉลองวันสุดส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็มาฉลองวันขึ้นปีใหม่เนาะสวัสดีปีใหม่นะน้องมณีขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะให้เฮงๆปังๆเด้อให้คลิปปังเป็น70ล้านคือเบาสุวรรณเด้อ70ล้านแล้ว70ล้านแล้วเราขอ1ล้านได้ไหมพี่ยูสาวออนบ้านนาขอ1ล้านก่อนนะ <laughs> ถ้าจังไหนจังสิได้คือเพิ่น70ล้านว่าซั่น70กว่าล้านแล้วทำได้ไม่ถึงนั่นไออูสาธุจ้าว่าซั่นไออูกลับมาบัดเนี่ยไออูกลับมาขอบคุณหลายๆนะคะน้องมานี้ขอบคุณหลายๆบัดนี้คือสิว่างแล้วเนาะแบบว่าสาวอ่อนบ้านนากะแบบกำลังปรับอยู่เนาะค่ะเนาะตอนนั้นรู้หยุดบ่ได้ไลฟ์สดเลยได้ส่งงานแล้วก็ถิ่มส่งงานแล้วก็ถิ่มเอานิสัยเดิมๆมาใส่นั่นล่ะมานี้อันนี้ใส่เดิมๆมาบ่ไปเบิ่งบ่ไปตอบบ่ไปหยังแล้วก็บ่ไลฟ์สดเพราะว่าอยู่ในช่วงที่เฮาแบบยากอยู่มื้อนั้นก็ไปพู้นแล้วศรีเชียงใหม่แต่บ่นั่นบ่ถ่ายคลิป ไปถ่ายเอาสวนสัตว์อยู่อีหยังก็หนองสองห้องบ่หนองสองห้องใกล้มานี้บ่หนองสองห้องหนูไม่ทำอะไรเลย <laughs> เอื้อยไปเลาะเอื้อยไปเลาะขอบคุณ34ล้านดวงตาเอาจอรออยู่นี่บ่ซุมือขึ้น <laughs> ซุมือคือขึ้นนั่น100กว่าเพิ่นบ่ทำอะไรเลยติ <laughs> บ่ทำอะไรเลยก็นอนเล่นอยู่นั่นล่ะเปิดเฮ็ดหยังบ้านเปิดไลฟ์บ้านเฮ็ดหยังเอื้อยเห็นเจ้าเปิดไลฟ์บ้านเอื้อยก็มาเปิดอีกแล้วเห็นบ่เปิดอีก <laughs> เปิดลองเบิ่งว่าสิเป็นได้ให้ไอ้หนวดอย่างเดียวไอ้หนวดนั่งล้างถ้วยทวนๆอยู่เหมือนไปเบิ่งนะพี่น้องข่อยขึ้นจากหัวอยู่ไหมไอ้หนวดซุกเอาเผาจีนยินดีต้อนรับนะคะ คุณครึ่งบาท คุณพี่ขึ้นบาทก็มานะคะ เดี๋ยวใส่เสื้อให้ก่อนนะคะขอบคุณมากมายนะคะ ขอบคุณที่มาเติมเต็มให้กับสาวอ่อนบ้านนานะคะ <laughs> ให้หนวดล่างถ้วยด้วนๆอยู่ขอเอาใจหนวดบ้าวหนวดบ้าวหนวดมันเป็นอ้ายหนวดเนาะสาวอ่อนกับบ้าวหนวด เปิดไมค์เลยว่าจะเอาแบบสดๆเลยจังสินะแบบเล่นสองคนนี่อย่างประมาณนี้นะคิดไว้นะจังว่าจะเป็นแบบใดเพราะว่าแบบเฮาก็เฮ็ดไปลองเบิ่งจังซี่นะ <laughs> เฮ็ดแล้วสิส่งจั่งใดล่ะวันนี้ฮะสิส่งแบบใดว่าแม่นเฮ็ดแล้วมันนอนกอดอยู่บ่ <laughs> เปิดบ้านมานอนกอด แต่บ้านเดียวก็บ่ยังบ่มีทรงอยู่ บ่เพราะว่าบ่ได้ไปหาเลาะเนาะ เฮาบ่ได้ไปหาเลาะ เอาอันนี้ก็เว้านัวหัวม่วนกันเด้อค่ะมันนี้จะอ้าปากกลางปังวันไหนไอ้อยากหัว คุณสุข คุณสุขเอาเผากินหนึ่งก็อ้าปากจากปากมาถึงหูเลยนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณ 41 ล้านดวงตา 11 ล้านดวงใจนะคะ เอา ข่อยเป็นอีหยังล่ะ คือเป็นจังซี่ <laughs> บ่กลับคืนมาบ่ เออ เอากันแต่อยากหัวเนาะคนเนาะ ข่อยสิบ่อยากหัว ใกล้แล้วล่ะสิลงแล้วล่ะ พี่น้องเฮา บ่ว่ากันนะคะ เว้านัวหัวม่วนกันได้คือเก่านั่นล่ะ <laughs> นั่งหัวอยู่ผู้เดียว นั่งหัวอยู่ผู้เดียวให้หมู่เงิดบ่ <laughs> อ้าว ขอบคุณมากมายนะคะ ใช้ขี้ เลื่อมอ่อนเริ่ม <laughs> ลงคลิปงานแต่งหลานไปอยู่ 4 จุด ได้2 เดือนคลิปยาวตั้ง 18 นาทีพี่ในช่องฟ้า โอ้ในช่องฟ้าบ่ อันงานแต่งเอื้อยเขาไปเบิ่งอยู่ได้ล่ะ เอาอันสาวอ่อนกับบ่าวหนวดเข้าไปอยู่ เห็นอยู่ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เตรียมโบกไม้โบกมือได้เลยค่ะ สาวออนบ้านนา ก็จะขอลงไลฟ์นะคะ พอได้เวลาแล้วเนาะไลฟ์20 นาทีค่ะไลฟ์20 นาทีนะคะ ขอบคุณมากมาย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ